โอ้โหตอนนี้เช็ค
อ่ะสองลูกรับไป รับเลยรับใหม่เลยเก้า
แปดแปดแปดแต่แต่หรอ
ลงก่อน
ขนาดคนตบยังไม่ค่อยกล้าตบเลยตอนเนี้ย
เดี๋ยวเราผมมั่นใจไม่มีแล้วคนนี้
ตบแรงมัน ไปไหนก็ไม่รู้
อ่าวันนี้นะครับ คนมาเล่นเยอะนะกำลัง สนุกเลยเล่นคู่กันนะครับ อ่าสูสีกันมากนะครับ คะแนนตามกันมาติดๆ
พี่ไปโน่นไป ไกลๆหน่อย
เอากำลังหยอดกันสนุกสนานนะ
โอ้โห
โอ้โห
ตบเข้าตัว พี่ตรงโน้นอย่ามาตรงนี้นะ รอด
หวาน
ตบแรงต้องเป็นอย่างนี้
หวานเกินหน้าเน้นอ่ะ
นี่ตบแรงมีความมั่นใจตบเหรอ